เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่แฟนคลับหลายๆคนลุ้นอยากให้เป็นคู่จริงมากๆสำหรับคู่ของมิกค์ ทองระย้าและก็ฐิสาวริฎฐิสา ซึ่งในตอนนี้นะคะทั้งคู่กำลังมีละครที่เล่นด้วยกันและกำลัง on air กันอยู่ซึ่งก็คือละครเรื่องสายเลือดสองหัวใจและเพราะด้วยเหตุนี้ทั้งคู่ต้องโปรโมทละครด้วยกันอยู่บ่อยๆทำให้ต้องเจอกันแต่ก่อนหน้านี้ฐิสาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองและหนุ่มมิกนั้นก็คือเพื่อนกันล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะฐิสาและทีมงานได้ไปกินข้าวที่บ้านของหนุ่มมิกและรับชมละครด้วยกันงานนี้นะคะทำเอาบรรดาแฟนคลับจิ้นกันหนักมากบอกเลยว่าคู่นี้เขาน่ารักกันจริงๆมากเลยค่ะ